เดินไปสามชุกสิบเจ็ดกิโลคาดว่าน่าจะถึงบ่ายๆครับเป็นไปได้ครับ
รับชมจากอำเภอบ้านกรวดนะครับ โอ้ จากอำเภอบ้านกรวด มาจากหมู่เดียวกัน
โอ้ครับ ศรีประจันไปสามซุกสิบเจ็ดกิโลนะครับก็ ก็คงจะ
บ้านกรวดเหมือนกัน
บ่ายไปแล้วนู่นแหละครับเฉพาะจากนี้ไปตัวอำเภอศรีประจันก็อีกห้ากิโลแล้ว พี่น้องประชาชนมารอรับหลวงตาที่ศรีอำเภอศรีประจันอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ครับก็คิดว่าเดินจากสามชุกจากศรีประจันไปสามชุกอีกก็โอ้คงจะ อ่า บ่ายสาม ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ บ่ายสองบ่ายสาม วันนี้ก็ยังไม่รู้ว่า จุดที่หลวงตาจะได้แวะพักจำวัดคืนนี้ยังไม่รู้ที่ไหนนะครับต้องรอบ่ายสองบ่ายสามถึงจะรู้พิกัดนะครับ
ตอนนี้หลวงตาที่ลง สู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับยังอยู่ในสุพรรณบุรี
อาจารย์ออสนะครับอ๋อตอนนี้นะครับตอนนี้ถึง เกือบจะถึงตัวอำเภอศรีประจันแล้วครับอีกประมาณห้ากิโลครับ
รับชมจากเขาย้อย ทุกความเกิดครับ
เอ
สวัสดีครับผมสวัสดี เรื่องอะไรนะคุณบ่า เจ็บไหมล่ะเนี่ย จุก มันสูง มันสูงอยู่ได้ครับ
สวัสดีทั้งสองร้อยกว่าท่านนะครับ ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์จากวัดสับปะรดเทศตำบลวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี มุ่งหน้าตัวอำเภอศรีประจันอีกประมาณห้ากิโลก็จะเข้าสู่ตัวอำเภอศรีประจันนะครับ
มีคนเห็นไหมครับ
ขอบคุณเมื่อวานนี้นะครับที่พี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมื่นกว่าท่านนะครับสาธุครับ
เด็ดเลยนะ
เป็นกำลังใจให้ออสราชบุรีเดินตามหลวงตาไปให้ถึงนครพนมนะครับ อีกประมาณแปดร้อยกิโลเมตรนะครับ ปีหน้าเดือนหน้านั่นแหละครับ จึงจะถึงนครพนมนะครับ
ศรีประจัน ขอบคุณมากที่ขอบคุณมากใกล้แล้วที่ใกล้แล้ว ตอนนี้กำลังจะเข้าอำเภอศรีประจันครับ อะไรนี่แกหมู่หนึ่งวัดทัว หมู่หนึ่ง ครับ ตอนนี้มาถึงหมู่หนึ่งใช่ไหม ครับครับ หมู่หนึ่งปัดทัว วัดทัววัดทัว วัดทัว วัดทัวนะครับที่ ตอนนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอศรีประจันเหลืออีกประมาณ สี่กิโลนี่แหละพี่น้อง กิโลสี่กิโลนี่แหละครับ เข้าอำเภอศรีประจันนะครับพี่น้องชาวศรีประจัน รอได้เลยนะครับหลวงตามุ่งหน้าเข้าไปแล้วครับหลวงตามุ่งหน้าเข้าอำเภอศรีประจันนะครับตอนนี้ น้ำเป็นลมถวายนะครับ ครับ ตาครับ น้อง ศรีประจันนะครับ ข้างในนี้มีพี่น้องชาวศรีประจันรับชมอยู่หรือเปล่าครับ ตอบผมด้วยนะครับ ได้อยู่ครับวันนี้ขอบคุณครับพี่หน่อยครับ ที่จะเข้าไปใน ห้อง หน้าบูธเขตประเทศไทย ก็ช่วงนี้ญาติธรรมคนเยอะอ๋อใช่ครับพี่ใช่ ข้าวอยู่ไหน
สวัสดีทั้งสองร้อยยี่สิบท่านนะครับ หลวงตาบุญชื่นกำลังเดินธุดงค์เข้าสู่ตัวอำเภอศรีประจันนะครับอีกประมาณห้ากิโลเมตรครับ
โอ้ยพูดได้เลยพี่น้อง
ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ
พี่ จากจุดนี้ไปสามชุกประมาณกี่โลพี่ สิบเก้ากิโล สิบเก้ากิโล เก้ากิโลนะพี่สูสีครับสูสี สามชุกน่าจะถึงนะครับวันนี้ น่าน่าจะถึงสามชุก มาเป็นประจำได้ดีครับพี่น้อง
สายประคตขาด
สายประคตขาดครับหลวงตา
สายประคตเอวขวา
ครูบาไก่รัดให้แล้ว มันขาดไปเส้นหนึ่งครับ โอ้โห ครับหลวงตาให้ก็เอ็นดูครับพี่น้อง
สวัสดีทั้งสองร้อยสามสิบเก้าท่านนะครับ
นะครับเป็นภาพที่พี่น้องได้รับชมแล้วก็ อิ่มอกอิ่มใจนะครับ ที่ติดยินดีนะครับพี่น้อง
สองร้อยห้าสิบสามแล้วนะครับ ห้าสิบสอง สองร้อยห้าสิบสองท่านแล้วนะครับสาธุครับ ขอบคุณเมื่อวานนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมื่นกว่าท่านนะครับสาธุครับ เป็นกำลังใจให้ ออดราชบุรีได้เดินตาม ไปส่งหลวงตาให้ถึงวัดที่นครพนมนะครับ ถึงเดือนหน้าปีหน้านู่นแหละครับ ถึงหน้าวัดถั่วแล้วนะครับทางเข้าวัดถั่วนะครับ
กันนะพี่เนาะ มาช่วยกัน ดูคอมเมนต์ให้ผมด้วยพี่น้องครับ ไม่ได้อ่านเนาะ
ถึงหน้าวัดถั่วแล้วครับ
พี่น้องตอบได้พี่น้องก็ ได้เลย ใครจะรู้เรื่องคอมเมนต์ผม ก็ขอบคุณท่านเท่านก็เข้ามา ช่วยดูก็ได้นะช่วยดูช่วยตอบได้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจตลอด ว่า ว่า แล้ว
ขอบคุณท่านธีรวัฒน์นะครับที่ให้ข้อมูลพี่น้องนะครับในเส้นทางที่หลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์ไปนะครับแกะไว้เป็นน้ำมงคลบ้างก็ได้นะครับครับผม ครับ
ความกรุณาครับ ห้ามนำมาวางครับ
บ้านหมี่โคกสำโรงท่า ท่าหลวงนะครับ ครับแล้วก็ ด่านขุนทดพระทองคำนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อำเภอ อำเภอบ้านไผ่ มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสนะครับ ร้อยเอ็ดโพนทองนะครับ แล้วก็ มุ่งหน้าไปสกลนครนะครับ ถึง นครพนมถึงอำเภอกุสุมานแล้วก็โพนสวรรค์แล้วนะครับวัดหลวงตาบุญชื่อบุญชื่อหลวงตาบุญชื่นอยู่ที่วัด สารใหญ่อำเภอโพนสวรรค์นะครับจังหวัดนครพนมนะครับ
นาฬิกาก็
อีกสี่กิโลนะครับหลักกิโลเมตรข้างหน้านี้ก็จะ ถึงศรีประจันแล้วนะครับ
จันแล้วนะหลักกิโลแล้วครับ จันเหลืออีกสี่กิโลครับอีกหลักกิโล
ศรีประจันสี่กิโลกมแปดสิบสาม ทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์ เลยวัดถั่วมาแล้วนะครับ
เดินทางด้วยเท้าเปล่า เท้าเปล่านะครับเดินทางจากจังหวัด ภูเก็ตไปถึงจังหวัดเพชรบุรีใช้เวลา
สวัสดีพี่น้องทั้งสามร้อยสามสิบท่านนะครับเมื่อวานนี้ขอบคุณมากนะครับที่ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออดราชบุรีถึง หนึ่งหมื่น กว่าท่านนะครับสาธุครับ หลวงตากำลังมุ่งหน้าอำเภอศรีประจันครับอีกสี่กิโลก็จะถึงตัวอำเภอศรีประจันแล้วนะครับ
พ่อแม่พี่น้องครับหลวงตาบุญชื่นนะครับอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ หลวงตาบุญชื่นอายุเจ็ดสิบสามปีดอกไม้ที่ท่านนำม
คุณยายเก็บน้ำไว้ขวดหนึ่งก็ได้เป็นน้ำมงคล เอาไปเลย
งาน
อันอันนี้อันนี้เด็กๆหลวงตาให้นะครับคนละแพ็คคนละอันนะจ้ะ
ขนมนะพี่ขนมครับเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวมีรถข้างหลังมารับนะพี่นะ มีพี่น้องขับรถมาบอกแดดจิกๆหลวงตาสู้ๆว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้อง
<laughs>
สาธุครับผม
ส่งกำลังใจให้หลวงตานะครับขับรถผ่านก็บอกหลวงตาสู้ๆนะครับ นมไว้ให้เด็กกินเลยนะครับ
ยังไม่เด็กได้เลยนะพี่นะ ครับผม
สวัสดีพี่น้องทั้งสี่ร้อยสิบสี่ท่านนะครับชื่นใจจังเลยครับ ปลื้มใจมากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ครับผมพี่น้องมา ดูน้องดูนุ่งเรื่อยๆเด้อู้
สๆนะครับเป็นกำลังใจให้หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ไปให้ถึงวัดที่นครพนมนะครับ อีกเดือนอีกประมาณเดือนประมาณแปดร้อยกิโลนะฮะจากนี้ไป
เวลาก็เข้ามาหาด้วยนะครับ สาธุสาธุครับผม
ปีหน้านะฮะเดือนมกราปีหน้านั่นแหละ เดินข้ามปีเลยนะครับ
ก็เหลือสี่กิโลนะครับพี่น้องจะเข้าอำเภอศรีประจันแล้วนะครับ ยกขึ้นเลยพี่ยกขึ้นเลยครับถวายไหม สาธุสาธุออกจากรถไม่ได้ถวายครับผมสาธุครับ
ยกน้ำถวายเลยครับยกเลยครับเดี๋ยวหลวงตาจะเคาะให้นะครับยกเลยครับยกน้ำเดี๋ยวนี้เลยครับ ยกเลยครับยกไว้ครับ สี่ร้อยยี่สิบเก้าท่านสวัสดีนะครับต้องคอยออกมาบอกพี่น้องให้ยกน้ำถวายนะครับยกของถวายเพราะหลายท่านชอบ พนมมือแล้วก็ชมเพลินนะครับถ่ายรูปเพลินนะครับลืมยกของถวายก็มีนะครับไม่ได้ครับไม่ปูครับไม่ปูครับเก็บเลยยกน้ำถวายอย่างเดียว ห้ามปูผ้านะครับถอดหมวกด้วยหลวงตาจะได้เคาะนะครับ โอเคครับอุ้มไว้ครับ มาอีกครับ ให้หลวงตาครับยกถวายไว้ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวหน่อยนะครับมาครับมาครับ ครับตรงนี้เลยครับหมวกเอาออกแม่ รถครับอย่าถอยครับอย่าถอย อย่าถอยนะครับเขานั่งอยู่นะครับ เกือบถอยรถไปทับคนข้างหลังนะครับมองไม่เห็น ครับเอาเลยครับนั่งเลยครับจะถวายใช่ไหมเอาเลยครับ ยกไว้ครับของถวายยกไว้ครับ ของถวายยกไว้ครับ เด็กๆนั่งนี่แหละเดี๋ยวหลวงตาเคาะหัวให้ โอเคครับยกน้ำไว้ครับ ต้องไม่มีคนบอกข้างหน้านะครับต้องคอยมาบอกนะครับกู้ภัยก็ ดูแต่ รถอย่างเดียวนะครับโอเคครับยกไว้ครับเดี๋ยวหลวงตาจะเคาะให้นะครับ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะผมต้องเดินเร็วนะครับ ยกน้ำถวายเลยครับ ยกน้ำถวายครับเดี๋ยวไม่ทัน ยกน้ำถวายครับเดี๋ยวไม่ทัน ยกน้ำถวายไว้ครับ ถอดหมวกด้วยลูกถอดหมวกถอดหมวก ยกน้ำไว้ครับ หลวงตาจะได้เคาะครับ ยกน้ำถวายครับ สวัสดีครับห้าร้อยหนึ่งท่านนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังการไลฟ์สด ของออสราชบุรีนะครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณมากนะครับสาธุบุญด้วยกันนะครับ ตอนนี้ต้องทำหน้าที่เป็นหน่วยวิ่งเร็วข้างหน้านะครับ เพื่อบอกให้พี่น้องเตรียมของถวายนะครับ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวหน่อยนะครับอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็สาธุบุญด้วยกันนะครับ